เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของคุณสุ แต่ไม่ได้เกิดกับคุณสุโดยตรง เกิดขึ้นกับพี่ชายที่ชื่อคุณเสก ตอนนั้นพี่เสกอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ส่วนคุณสุก็ยังเรียนอยู่แค่ชั้นม.ปลาย เป็นเรื่องแปลกที่พี่เสกได้เจอ ตอนที่แกไปบวชอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมา คุณสุเล่าว่า โดยพื้นเพของครอบครัวเป็นคนจังหวัดโคราช แต่ตั้งแต่พ่อแม่คุณสุแต่งงานกัน และมาทำมาหากินที่กรุงเทพ พี่เสกและคุณสุก็เกิดและเติบโตที่กรุงเทพ จะตามพ่อแม่กลับบ้านที่โคราช ก็แค่ปีละครั้ง คือช่วงปีใหม่ แต่ในครั้งนี้ตาที่อยู่โคราช เกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาด ทำให้ตอนนี้นอนไม่รู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าถอดสายออกซิเจน ตาก็จะเสียชีวิตทันที ในตอนนั้นแม่เสียใจมากๆ นอนไม่หลับอยู่หลายคืน จนญาติญาติคนอื่น เขาตัดสินใจกันแล้ว จะนำตัวตากลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วเอาสายออก ทุกคนก็ทำใจกันไว้แล้ว แต่พอพาตากลับมาอยู่บ้านถอดสาย ปรากฏว่าตาของคุณสุไม่ได้เสียชีวิตในทันที แกยังคงนอนติดเตียง ไม่รู้สึกตัวอยู่แบบนั้น ทั้งญาติก็เลยมาชุมนุมพูดคุยกันว่า ทำไมตาถึงยังไม่ไป หลายเสียงเห็นพ้องต้องกันว่า ตาแกน่าจะยังมีห่วง ไปไหนไม่ได้ ยายที่อยู่ด้วยก็เลยเล่าบอกว่า ตาชอบบ่นกับแกบ่อยๆ อยากเห็นหลานชายที่แกรักมากๆอย่างพี่เสกบวช ซึ่งแม่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้พี่เสกบวชช่วงอายุ ยี่สิบหก ตอนนี้ให้แกได้ทำงานที่ตัวเองชอบไปก่อน แต่ยังไม่ทันที่ตาจะได้เห็น ตาก็มาเป็นแบบนี้แล้ว แม่จึงต้องจำใจให้พี่เสกลางานมาบวชพระสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยกลับไปทำงานต่อ ที่แรกพี่เสกก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ขัดคำสั่งผู้ใหญ่ไม่ได้ อีกอย่าง แกก็สงสารตาอยู่ไม่น้อย ถ้าตาจะไปก็อยากให้ไปแบบสงบ ไม่มาทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ แกจึงตัดสินใจจะบวชให้ ก่อนงานบวชจะเริ่มขึ้น แม่กับพ่อและญาติคนอื่น เข้าไปเตรียมตัวอยู่ที่บ้านที่โคราชกันก่อนแล้ว ส่วนคุณสุและพี่เสกจะตามไปทีหลัง แล้วเรื่องแปลกๆมันก็เริ่มขึ้น ก่อนวันกลับโคราชแค่วันเดียว วันนั้นคุณสุเล่าว่า ตัวเองกลับมาจากโรงเรียนช่วงเย็น ก็เข้าไปเตรียมเก็บเสื้อผ้าจะเดินทางตอนเช้ามืดวันพรุ่งนี้ พอเก็บของไปได้สักพัก พี่เสกก็ขับรถเข้ามาในบ้าน คุณสุบอกว่า วินาทีที่มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นจริงๆว่ามีคนนั่งอยู่ข้างคนขับกับเบาะหลังของรถเก๋ง คุณสุก็คิดว่า สงสัยจะเป็นเพื่อนมาฉลองเลี้ยงก่อนที่พี่เสกจะกลับบ้าน คุณสุก็เลยเปลี่ยนจากเก็บเสื้อผ้ามาหาแก้วน้ำเตรียมหาน้ำหาท่าต้อนรับแขก แต่พอพี่เสกเข้ามาในบ้าน ก็ถามคุณสุว่าทำอะไร คุณสุก็บอกว่าเตรียมน้ำต้อนรับแขก เพื่อนพี่เสกที่มาด้วยกันนั่นไง ตอนนั้นพี่เสกแกทำหน้างง แกถามว่าแขกไหนเพื่อนที่ไหน คุณสุก็เลยบอกว่า เห็นเพื่อนอยู่บนรถเต็มเลย ไม่ได้มากินเลี้ยงที่บ้านเหรอ หรือว่าจะออกไปข้างนอก พี่เสกแกก็ทำหน้างงกว่าเดิมอีก บอกคุณสุว่าแกมาคนเดียวไม่มีใครมาด้วย เขาพากันกินเลี้ยงก่อนกลับแล้วจะมากันทำไม ตอนนั้นคุณสุก็สตันไปหลายวินาที เพราะมั่นใจว่าเห็นจริงๆจนพี่เสกชวนคุยเรื่องอื่น คุณสุถึงลืมเรื่องนี้ไป เช้ามืดวันต่อมา คุณสุกับพี่เสกก็เดินทางกลับโคราช จนมาถึงช่วงก่อนเที่ยง เพราะบ้านเกิดของพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ในเมืองแต่อยู่แถบชนบท มีแต่ป่าเขาล้อมรอบ ห่างจากตัวเมืองเกือบแปดสิบกิโล เมื่อมาถึงที่บ้านตายายก็กางเต็นท์เตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสุและพี่เสกมีโอกาสได้กราบเท้าตาที่นอนติดเตียงไม่รู้สึกตัวในห้อง ส่วนรายละเอียดเรื่องการบวช คุณสุไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนัก รู้แต่ว่าเจตนาของพ่อแม่และญาติคนอื่นๆ คืออยากให้พี่เสกไปบวชอยู่วัดป่าบนเขา เพราะตาแกก็เคยบวชที่วัดนั้นมาก่อน วันต่อมาจะเป็นพิธีโกนผมนาคแล้ววันถัดมาถึงจะบวช ในคืนนั้น คุณสุนอนกับแม่และยายในห้องแยกต่างหาก ส่วนนาคเสกก็นอนอีกห้อง ด้วยความที่ทุกคนเหนื่อยมาทั้งวัน เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีช่วงตีสาม แม่ปลุกคุณสุให้ลุกไปช่วยทำกับข้าวในครัวมาต้อนรับแขกที่มาช่วยงาน คุณสุเล่าว่า พอเปิดประตูออกมา เห็นนาคเสกนั่งอยู่บนเตียงไม้กลางบ้าน แม่เลยถามว่าตื่นตั้งแต่ตอนไหนทำไมไม่พักผ่อนมากกว่านี้ แต่นาคเสกก็เอาแต่ก้มหน้า ไม่พูดอะไร จนในวันนั้นทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี จนพ่อแม่ไปส่งพระเสกที่วัดป่า หลังจากนั้นคุณสุก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเสกแล้ว จะตื่นมาใส่บาตรกับพ่อแม่ทุกวันตลอดเจ็ดวันอยู่ไม่ขาด คุณสุยังเล่าต่ออีกว่า ทุกๆเช้าที่ใส่บาตร ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า จะเห็นว่าขอบตาของพระเสกทั้งบวมทั้งคล้ำจนดูไม่มีราศี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนวันที่หก ที่ท่านออกมาบิณฑบาตกับพระรูปอื่นๆ พอครอบครัวของคุณสุใส่บาตรเสร็จก็เตรียมตัวจะกลับเข้าบ้าน แต่ก็มีลุงป๊อกที่อยู่บ้านข้างๆ แกเดินมาแซวพระเสกกับพ่อแม่ว่า แม่ สงสัยจะไม่ได้นอน อย่างนี้แหละนะพระใหม่นี่เนื้อหอมทุกรูป ตอนนั้นด้วยความที่คุณสุไม่รู้ความหมาย ยังงงๆก็เลยแค่ยิ้มยิ้มไป จนครบวันบวช พระเสกก็สึกออกมา ปรากฏว่าเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เกิดขึ้น เพราะตาคุณสุที่ร่อแร่มานานไม่ยอมจากไปเสียที ก็ได้เสียชีวิตลงในเช้าของวันที่พระเสกสึก เต็นท์ที่กางงานบวชพระเสกเมื่อหลายวันก่อน ก็ต้องนำมากางต่อในงานศพของตา ทุกคนไม่ได้ร้องไห้เสียใจเพราะต่างก็ทำใจไว้แล้ว พี่เสกเองก็จะอยู่ช่วยงานศพต่อจนจบงานถึงจะกลับไปทำงาน ส่วนคนที่บวชหน้าไฟก็จะเป็นลูกหลานคนอื่นที่อายุน้อยๆแทน จนงานศพทุกอย่างเสร็จสิ้นไป แม่กับพ่ออยู่จัดการอะไรนิดหน่อย ก่อนจะพากันทยอยกลับบ้าน ครอบครัวของคุณสุจึงได้กลับกรุงเทพ พอมาถึงบ้าน ไม่ใช่แค่พี่เสกที่ดูเหนื่อย แต่ทุกคนก็เหนื่อยมากเลยแยกย้ายกันเข้านอนทันที ตื่นเช้ามา จะเป็นวันที่พี่เสกลางานเป็นวันสุดท้าย แกก็มานั่งเล่นหน้าบ้าน คุณสุก็เลยถามเรื่องที่บวชมาเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยมากไหม แล้วทำอะไรบ้าง ตามประสาพี่กับน้อง พี่เสกแกทำหน้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า สุ พี่จะเล่าอะไรให้ฟัง อาจจะดูแปลกๆ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วจากนั้นพี่เสกก็เริ่มเล่าให้คุณสุฟังว่า ในคืนก่อนวันที่จะบวชพระ ทุกคนหลับหมดแล้ว แกเองก็กำลังจะหลับ แต่รู้สึกปวดท้อง ก็เลยออกมาเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน พอเข้าไปทำธุระได้สักครู่ ตอนนั้นได้ยินเสียงคนเคาะประตู ก็เลยตอบกลับไปว่ามีคนอยู่ สักพักเสียงก็หายไป ห้องน้ำของบ้านตายายจะเป็นห้องน้ำปูนเก่าๆ แต่ประตูจะเป็นไม้ มีช่องว่างจากพื้นขึ้นมาถึงปูนค่อนข้างเยอะ ดังนั้น เมื่อมีคนมาเคาะประตู พี่เสกก็จะมองทะลุเห็นเท้าได้ ครั้งที่สองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้เคาะแรงกว่าเดิม แรงจนประตูไม้สังกะสีสั่นสะเทือน ด้วยความที่จะบวชแล้ว ต่อให้โมโหแค่ไหน แกก็ตอบกลับไปเสียงนิ่มๆ มีคนเข้าอยู่ รอก่อน แล้วเสียงนั้นก็หายไป พร้อมกับเสียงหัวเราะ ตอนนั้นพี่เสกคิดว่า ต้องมีคนมาแกล้งแกแน่ๆ แกจึงคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพัก คนคนนั้นจะต้องมาเคาะแกล้งแกอีกแน่ๆ แกก็เลยรีบทำธุระให้เสร็จ ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็ยืนรอตรงหน้าประตู สักพักหนึ่ง แกได้ยินเสียงคนเดินลากขาเข้ามาใกล้ๆ ก็เลยจับประตู เตรียมจะเปิด ถ้าเคาะแค่ตึงเดียว เสียงเท้าเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู แต่ยังนิ่งอยู่ พี่เสกก็เลยก้มดูตรงช่องด้านล่าง ดูว่าเป็นขาใครเพื่อจะจำได้ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็น คือเท้าคู่หนึ่ง ไม่ใส่รองเท้า มีเลือดเปื้อนเปรอะเต็มไปหมด แถมเลือดยังค่อยๆไหลเข้ามาในห้องน้ำด้วย แกก็เลยร้องเฮ้ย แล้วเผลอผลักประตูออกไป สิ่งที่น่าตกใจกว่าก็คือ ไม่มีใครยืนอยู่หน้าห้องน้ำเลยสักคน ทั้งที่เวลาแค่เสี้ยววินาที ตอนนั้นแกเริ่มสติไม่อยู่กับตัว ก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้าน ในตอนที่เข้ามาในบ้าน แกกำลังเดินตรงไปที่ห้องนอน ปรากฏว่า แกเห็นหลังผู้ชายไวๆ เดินทะลุประตู หายเข้าไปในห้องต่อหน้าต่อตาแก พี่เสกก็เลยไม่กล้าเข้าไปนอนต่อ นั่งอยู่ที่เตียงไม้ตรงโถงหน้าบ้านจนเช้า ที่แม่กับคุณสุตื่นมาเห็นนั่นแหละ เรื่องนี้ผ่านไป แกก็พยายามไม่คิดอะไรอีก จนบวชพระ ลักษณะของวัดที่ไปบวช จะเป็นวัดป่า ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ถ้าจะต้องใช้โทรศัพท์ จะต้องลงจากวัดบนเขามาที่หมู่บ้าน ซึ่งระยะทางลงจากวัดมาหมู่บ้าน ก็ประมาณกิโลนิดๆ กุฏิของพี่เสกจะเป็นกุฏิไม้หลังเล็กๆ เหมือนกระท่อม อยู่ข้างๆกุฏิพระปรีชาที่เป็นพระพี่เลี้ยง วัดนี้พระค่อนข้างน้อย และพระปรีชาพรรษาเยอะสุด จึงได้มาเป็นพระพี่เลี้ยงให้พี่เสก ถัดจากกุฏิพระปรีชา จะเป็นพระรูปอื่นๆต่อไป จนหลังสุดท้ายจะเป็นกุฏิของท่านเจ้าอาวาส วัดนี้ตอนกลางวันอาจจะดูร่มรื่นน่าอยู่ แต่ตอนกลางคืนน่ากลัวมาก ในคืนแรกของการอยู่ที่วัด เป็นอะไรที่พี่เสกทรมานใจ เพราะเพิ่งเจอผีที่บ้านตามาหยกๆ พอมาอยู่ที่วัด แหล่งรวมของผี จึงมีจิตใจที่ว้าวุ่นไม่สงบ จนนอนไม่หลับ และกลัวด้วย แล้วในสิ่งที่พี่เสกกลัว มันก็เกิดขึ้นจริง ด้วยความที่รอบกุฏิจะเป็นต้นไม้ พื้นก็จะมีใบไม้ร่วงเป็นธรรมดา พี่เสกบอกว่า ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้งทั้งคืน แล้วเดินวนรอบกุฏิพี่เสกคนเดียว จนแกต้องลุกมานั่งสวดมนต์ภาวนา เสียงพวกนั้นถึงจะหายไป แต่กว่าจะได้นอนก็ปาไปตีสองแล้ว พี่เสกจึงได้นอนต่ออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องตื่นมาทำวัดเช้าและออกบิณฑบาต ในคืนวันต่อมา แกเหนื่อยมากๆ เพราะคืนก่อนไม่ได้นอน เย็นวันนั้นหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ พี่เสกจึงมานอนต่อ แต่แล้วช่วงกลางดึก แกก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกว่ากุฏิมันสั่นอย่างแรง ในความคิดตอนนั้น แกคิดว่าเป็นแผ่นดินไหว เลยกระโดดโหยงขึ้นมาจะไปเปิดประตู แต่ก็ต้องความคิดเปลี่ยนทันที เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของใครหลายคน ดังอยู่รอบกุฏิไปหมด เพิ่มความตกใจเข้าไปอีก ว่าจะไม่ทนอยู่แล้ว ทนไม่ได้จะสึก เลยเปิดประตูวิ่งไปหาพระปรีชา แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงที่คุ้นหู บอกให้พี่เสกสวดมนต์แผ่เมตตา ที่แรกก็นึกว่าหูฝาด แต่พอจำได้ว่าเป็นเสียงของตา พี่เสกจึงกลับมา แล้วก็เริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างตั้งใจ จนกุฏิเลิกสั่น เสียงหัวเราะก็หายไปด้วย หลังจากนั้นมา ทุกๆคืน พี่เสกก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ บางครั้งรุนแรงถึงขนาดมีเสียงขู่จะฆ่า แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี เพราะทุกครั้งที่มีสัมภเวสีมารบกวน ก็จะได้ยินเสียงตาบอกให้สวดมนต์อยู่เสมอ ถึงแม้จะนอนดึก เพราะมัวแต่สวดมนต์ แต่ก็คุ้มค่ากับเวลาเจ็ดวันมากๆ วันก่อนจะสึก คืนนั้นไม่มีเสียงใดๆมารบกวนเลย แม้แต่เสียงของตาที่คอยบอกให้สวดมนต์ แกก็เลยสวดมนต์ก่อนแล้วเข้านอน แต่สุดท้าย พี่เสกก็ฝันเห็นตามากราบตัวเองที่เป็นพระ แล้วตาก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาในฝัน แกจึงคิดว่าตาน่าจะไปแล้ว เช้าวันต่อมาในตอนที่สึก พอรู้ข่าว พี่เสกก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรมาก แล้วพี่เสกก็อธิบายให้ฟังถึงคำที่ว่า พระใหม่จะเนื้อหอม ตั้งแต่นั้นมา คุณสุจึงได้รู้ว่าความหมายมันเป็นยังไง แต่สุดท้ายก็แล้วแต่เวรกรรมคนจริงๆ เพราะบางคนก็ไม่เคยเจอมารผจญเลย แต่บางคนก็สติแตกจนบวชไม่ได้ก็มี ไม่ว่าพระใหม่เนื้อหอมจะเป็นจริงหรือไม่ การที่พี่เสกบวชจนสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่แกมีสติ เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้